بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเอ็นดูความเมตตา จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน รวมทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งทุกท่านนะครับ การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นสิ่งจำเป็นที่ มุสลิมเราทุกคน จะต้อง ให้มีขึ้นในหัวใจของเรา อันเนื่องมาจากว่าการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้ตัวเรานั้น มีความรู้ในเรื่องราวของศาสนา ถามว่าทำไมผมถึง เกริ่นในรายการแบบนี้นะครับ อันเนื่องมาจากว่า ถ้าเรามีความยำเกรง ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว การที่เราจะมีความพยายามมีความอุตสาหะ ที่เราจะนำตัวเรา จะพาครอบครัวเราศึกษาแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มันค่อนข้างที่จะทำได้ง่าย อันเนื่องมาจากว่าเรามีความยำเกรง แต่ถ้าเราไม่มีความยำเกรง หรือว่าการยำเกรงของเรา เหมือนกับหลัก แย่ๆหลักหนึ่งปักอยู่ในโคลนตม ที่หาที่ยึดไม่ได้ วันหนึ่งก็ยำเกรงวันหนึ่งก็ไม่ยำเกรงวันต่อมาก็ยำเกรงอีกวันถัดไปก็ นะครับขึ้นขึ้นลงลง ประเภทนี้เนี่ย วันหนึ่งเราจะพบกับแนวทางที่ดอลาละ แนวทางที่หลงผิด ถ้าเราจะหวนกลับมาหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้ง ก็เป็นการกลับมาที่ยากลำบาก บางทีความตาย ก็มาอยู่ที่ลูกกระเดือกแล้ว บางทีร่างกายสังขาร จะไปทำในสิ่งที่ผิดๆในสิ่งที่ดอลาละไม่ได้ ก็เลยยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซะ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเรามีความยำเกรงมีความตักวา เกิดขึ้นในหัวใจของเราแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่า ท่านผู้ชมจะต้องมีความพยายามมีความอุตสาหะในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะศึกษาในเรื่องราวของศาสนาอิสลามของเรานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง ที่ต่อจากเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับในเรื่องของเยาวชน จำได้ว่า ครั้งที่แล้วนั้นเนี่ย ได้พูดถึงความกล้าหาญ ได้พูดถึงความตักวา ได้พูดถึงความอดทน ของนบีอิสมาอีล ในขณะที่ยังเป็นวัยรุ่น นะครับ ที่พ่อผู้เป็นอิบรอฮีมผู้เป็นพ่อนั้นจะเชือด เพื่อที่จะสนองตอบเจตนารมณ์ของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ความกล้าหาญของนบีอิสมาอีลในขณะที่เป็นวัยรุ่นนั้น เป็นความกล้าหาญที่ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย นะครับเกิดขึ้นในยุคของเราเนี่ย จะมีใครที่จะสละชีวิตของเรา ได้ เหมือนกับที่ท่านนบีอิสมาอีลบอกกับพ่อว่า ให้ทำตามในสิ่งที่ถูกบัญชาใช้มาได้เลย แล้วจะพบว่าฉันเนี่ย เป็นคนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ อดทน นะครับ วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดต่อถึงในเรื่องของเยาวชน ในเรื่องของ เยาวชนมุสลิมของเรา ว่าทำไมไอ้เรื่องราวหรือว่ากิจกรรมที่ไม่ใช่ของมุสลิมเนี่ย พวกเรามีส่วนร่วมมาก นะครับในเขตหนองจอกเนี่ยนะครับ มีมุสลิมอยู่เยอะ เวลามีเรื่องของประเพณีในเรื่องของวันสงกรานต์ในเรื่องของ Happy New Year เนี่ย เราไปดูเหอะครับ เยาวชนที่รวมตัวกันแล้ว มีการรื่นเริงมีพฤติกรรมในเรื่องของสงกรานต์ในเรื่องของประเพณีที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยไปดูเถอะครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเยาวชนมุสลิมทั้งนั้นเลย ปีใหม่ จัดงานรื่นเริงที่บ้าน นะครับ ได้รับการอนุมัติจากพ่อแม่ผู้ปกครอง อันเนื่องมาจากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ไม่มีความเข้าใจไม่มีความรู้ในเรื่องของศาสนาดีพอ นะครับวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะรักลูกของเรามากขนาดไหน เราก็จะต้องเอาอิสลามให้กับลูกของเรามากขนาดนั้น การที่เราส่งเสียลูกของเราเนี่ยนะครับ จบปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอก มีหน้าที่การงานในสังคมที่ดีมาก มีเงินดงเงินเดือน สามสี่หมื่นห้าหมื่น แต่ลูกของเราไม่เคยซูญูด ให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ลูกของเราไม่สามารถยกฮะดัษใหญ่ได้ ไม่สามารถอาบน้ำญะนาบะห์ได้ เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เป็นเรื่องที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของมุสลิมเกี่ยวกับอิสลามลูกของเราปฏิบัติไม่ได้เลย ถามว่าในอิสลามในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ลูกของเราติดลบเลยนะครับ เยาวชนของเราเยาวชนมุสลิมของเราเนี่ยไม่สามารถสอบผ่านในข้อสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ได้เลย บางครอบครัวพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน พ่อไม่อยู่บ้าน ไปนอนค้างคืนที่สุเหร่านู้นสุเหร่านี้ นะครับ ถามว่าลูกเต้าเป็นยังไง อยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์เลี้ยง เนี่ยคำพูดง่ายๆแค่นี้ ลูกจะไปโรงเรียนเสื้อผ้าจะเก่าจะใหม่บางคนนะอัลลอฮ์ครับพี่ท่านผู้ชม กางเกงเนี่ย ก้นขาด ปะแล้วปะอีก นะครับไม่ได้เพราะความจนนะบางทีผู้ปกครองไม่ได้เอาใจใส่ เพราะว่าตัวเองไม่อยู่บ้าน นะครับไปนอนค้างที่มัสยิดนู้นมัสยิดนี้ ทิ้งลูกทิ้งเมีย นะฟะกอก็ไม่ค่อยจะเหลียวแล พอถามถึงเรื่องครอบครัวก็บอกว่าอัลลอฮ์เลี้ยง ภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน คงได้เห็นคงได้สัมผัส นะครับ ผู้ปกครองไม่อยู่ถามว่าครอบครัวจะอยู่ยังไงกูอัมฟุสซะกุมวะอะลีกุมนารอ อัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานว่าจงปกป้อง ตัวของท่าน ครอบครัวของท่าน ให้พ้นจากไฟนรก แต่วันนี้ผู้นำนะอาริยาลุกาวามูนะอะลันนิซา อัลลอฮ์บอกว่าผู้ชายนั้นคือผู้ปกครอง ต้องเป็นผู้ปกครองที่ดีด้วยนะ ของผู้หญิง แต่วันนี้เนี่ย หน้าที่มันเปลี่ยนไป นะครับ ผู้เป็นแม่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ในเวลาเดียวกันเลย เพราะสามีตัวเองไม่อยู่ นะฟะกอก็ไม่จ่ายเงินทองที่จะให้ลูกไปโรงเรียนจะไปซื้อเสื้อผ้าลูกก็ไม่มีสามีเอาติดตัวไปหมด หรือไม่ก็ฝากไว้ที่ธนาคาร ลูกจะไปโรงเรียนก็โอ้โหนะครับค่อนข้างที่จะลำบากมาก มีเหตุการณ์ผมอยากจะหยิบยก เหตุการณ์หนึ่งหรือว่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย มี ผู้หญิงคนหนึ่งถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ยพวกเรารู้จักกันดีเลยฮิน นะครับหรือว่าฮินดน ภรรยาสุดที่รักของอบูซุฟยาน มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ฟะกอลัตยารอซูลุลลอฮ์ ฮินดนกล่าวว่ายังไงโอ้รอซูล อันนะอบาซุฟยานรอยูลุนชะฮีฮุน เป็นผู้ชายที่ขี้เหนียวมากณวันนั้นนะซุฟยานไม่ได้ไปนอนค้างแรมที่มัสยิดไหนนะ ไม่ได้ไปค้างแรมที่ทางภาคใต้ ไม่ได้ไปค้างแรมที่ภาคเหนือหรือว่าภาคกลาง ซุฟยานอยู่กับบ้านนั่นแหละ นะครับ ซุฟยานสามีฉันเป็น ผู้ชายที่ขี้เหนียวมาก ไลซะยุอตีนีมินนะฟะกอต นะครับ ไลซะยุอตีนีมินันนะฟะกอ ไม่จับไม่ให้ไม่ไม่ได้จ่ายนะฟะกอกับฉันเลย นะครับ หรือว่าให้มาก็มายักฟีนีวะวะลาดี ให้มาก็นิดๆหน่อยๆไม่เพียงพอในการใช้จ่าย ของตัว ของนาง ฮินดนเองแล้วก็ลูกๆเอง นะครับ ฟะกอละ ท่านนบี กล่าวกับฮินดนว่า คูซีมายักฟีกิวะวะลาดุกิบิลมะอารูฟ นะครับ จงไปเอา ทรัพย์สินหรือว่านัฟกะฮ์ ของสามีเธอได้ ให้เพียงพอ กับเธอและก็ลูกๆของเธอด้วยกับความดี นะครับนบีวงเล็บสุดท้ายว่าด้วยกับความดี แปลว่าเรานั้นสามารถไปหยิบเอา เงินของสามีได้ โดยที่สามีนั้นไม่ต้องรู้ ถ้าจะเป็นภาษาไทยก็แอบไปขโมยเงินมานะครับ ให้เพียงพอกับตัวเจ้าและก็ลูกของเจ้า บิลมาอารุฟด้วยกับความดี เอามาเท่าที่เพียงพอในการใช้จ่ายอย่าเอาไปเพื่อที่จะไปสุรุ่ยสุร่าย เอาไปซื้อเสื้อผ้า เอาไปซื้อเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ หรือว่าเอาไปซื้อกระเป๋าสะพายผู้หญิงชอบในเรื่องกระเป๋าสะพายนะครับไปซื้อลิปสติกไปซื้อรองเท้าไปซื้อ อะไรต่ออะไรที่เป็นแฟชั่นในในสังคมปัจจุบันเขากำลังนิยมอยู่อย่างนั้นไม่ใช่เรื่องของบิลมาอารูฟไม่ได้เป็นความดีนะครับ นี่ขนาดซุฟยานอยู่ที่บ้าน จ่ายนะฟะก็ไม่เพียงพอให้มาแบบคนขี้เหนียวก็ให้กัน นะครับ ฮินดนเองยังไปคอมเพลนกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย แต่นี่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้อยู่กับบ้านเนี่ย นะครับไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ย ถามว่าถ้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ในยุคของเราเนี่ยจะรับคอมเพลนจากแม่บ้าน มากน้อยเพียงใด จดบันทึกกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับ แต่นี่นบีวะฟาตไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมามองตัวเราซิว่าเรานั้นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราหรือเปล่า เราเป็น เหมือนกับลุกมานเป็นเหมือนกับนบีอิบรอฮีม หรือเปล่า เราทำให้เท่าที่ความสามารถของเราทำนะครับท่านผู้ชม ทำให้เต็มที่ในเรื่องของศาสนา เรามีความรู้เท่าไหร่เราปฏิบัติเท่าไหร่เราพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเราให้มากเท่านั้น เราอย่าละรักลูกของเราจน จนเกินเหตุ บางที ลูกผู้ชาย รักมาก ลูกผู้หญิงเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ใส่ใจไม่สนใจ ให้เงินไปกินโรงเรียนเนี่ย นะครับก็ให้ลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิงได้น้อยกว่า นะครับบางทีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยเยอะกว่าผู้ชายแต่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ได้มองเห็นความสำคัญในส่วนตรงนั้น ให้ลูกผู้ชายมากกว่าอันเนื่องมาจาก รักลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิง นะครับจะไปไหนมาไหนไม่สนใจเวลาลูกผู้ชายเนี่ยโอ้โหเอาอกเอาใจกันอย่างนี้เนี่ยความยุติธรรมก็ไม่เกิดขึ้นในสังในในในสังคมของเยาวชนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นครอบครัวที่เป็น กุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาส อัลลอฮ์บอกว่าอย่างไงเรานั้นเป็นประชาชาติที่ดี เป็นประชาชาติที่ดีเยี่ยมที่จะมาเป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์ ในสากลโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับสังคมโลกให้รับรู้ ว่าสังคมมุสลิมของเราเนี่ยปลูกฝังมาแบบนี้ รักลูกก็ต้องรักลูกให้เท่ากัน นะครับรักให้เท่ากันอิอดีลูฮุวะอักรอบุลิตักวา อัลลอฮ์บอกไว้ว่ายังไง พวกเจ้าทั้งหลายจงให้ความยุติธรรม อันเนื่องมามาจากว่าความยุติธรรมนั้น จะนำตัวของพวกท่านจะนำตัวของพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย ให้ไปอยู่ใกล้ที่สุดของความยำเกรง วันนี้เนี่ยถ้าความยุติธรรมของเราไม่เกิดขึ้นเนี่ย เราปลูกฝังในจิตใจของเราไม่มีความยุติธรรมเนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งเราถูกให้ตัดสินปัญหาเนี่ยเราก็จะไม่มีความยุติธรรมในเรื่องเรื่องนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแบบอย่างที่ดีสุดให้กับสถาบันครอบครัวนั่นก็คือผู้ปกครอง เรามาดูตัวอย่างเช่น ในความรู้สึกของผมในความคิดของผมเนี่ยนะครับ เยาวชนที่จะเสียคนเนี่ย มีอยู่สี่ประการด้วยกัน จะเสียก็ได้จะดีก็ได้ มีอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง สถาบันครอบครัว สถาบันครอบครัว นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย แน่นอนเรายกตัวอย่างเช่นละหมาดฟัดดูห้าเวลาไม่ละหมาดกันแล้วบ้านนี้ ลูกของเราเนี่ย ไปส่งไปโรงเรียนที่เขาสอนเขาคุยกันในเรื่องของศาสนาเนี่ย ครูที่โรงเรียนก็ทำหน้าที่ไปละหมาดฟัรดูมีห้าเวลา เท่านั้นเท่านี้มักริบมีสามรอกอัตอีชามีสี่รอกอัต สอนให้กับลูกของเรา ทั้งหมดเลยในเรื่องราวของของการละหมาด เราก็อ่านแรกอ่านยังไงเราอ่านที่สองอ่านยังไงอยู่โรงเรียนละหมาดได้ดิ ซูรีอัสรีสองเวลาละหมาดครบ พอกลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่ละหมาดเลย แรกๆลูกเราไปเรียนมาก็ละหมาดดี ไอ้พ่อก็มองทีวีไปไอ้แม่ก็ บางทีเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกม ตามภาษาของคนยุคนี้นะครับ ไอ้ลูกก็ละหมาดไป นานๆเข้าไม่ละหมาดแล้วลูกเราไปเรียนมายังไงได้เท่าไรก็อยู่ในกระเป๋าอยู่ในสมุดนั่นแหละ นะครับไม่ละหมาดแล้ว อันเนื่องมาจากว่าแบบอย่างไม่มีให้เห็นในครอบครัว นะครับแต่ถ้ามีแบบอย่างให้เห็นลูกเราเป็นคนดีได้เลย ประการที่สอง เพื่อน เราอย่าลืมนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยติดเพื่อนมาก ท่านนบีพูดไว้ว่ายังไง อัลมารอุอะลาดีนิคอลีลิฮิ ฟันยันซุรอะฮะดุกุมมันยุคอลลิน ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับศาสนาของเพื่อนเขา หรือจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแบบอย่างของเพื่อนเขา เพื่อนเขาเป็นคนที่ ตั้งใจเรียน ละหมาดดีถือศีลอดดีลูกเราไปคบกับคนคนนี้เนี่ยถามว่าลูกเราจะเกเรได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนของเขาเนี่ยไปติดยาไปติดการพนันเนี่ยลูกเราไปคบอยู่กับคนพวกนี้เนี่ยให้ลูกเราดียังไงวันหนึ่งลูกของเราก็เป็นเหมือนเพื่อนเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นนบีถึงบอกว่าฟันยันซุรฮาดุกุมมันยุคอลินดูด้วย พวกท่านทั้งหลายดูด้วยคนนี้จะมาเป็นเพื่อนของลูกเราเนี่ย นะครับอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองประการที่สามนะครับ สังคมบ้านเรา สังคมบ้านเราเนี่ยเราละหมาดเราอิบาดะห์ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแต่ข้างบ้านเราเนี่ยตู้เกมร้านอินเทอร์เน็ตมีผับมีบาร์มีร้านเหล้ามีการพนันมั่วไปหมดหลังบ้านขายยาบ้ายามานะครับวันดีคืนดีลูกของเราเข้าออกท้ายซอยหัวซอย ก็อาจจะเฉียวจะแวะได้ ถ้าเรามีความสามารถในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสังคมแบบนั้นเราอย่าไปอยู่ นะครับ อันนี้ประการที่สามประการที่สี่ประการที่สี่ประการสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของโรงเรียน โรงเรียนเนี่ย เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ ครูเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองเลยก็ว่าได้ วันนี้เนี่ย โรงเรียนในหมู่บ้านของเราเนี่ย นะครับ เป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของวิชาการ ขึ้นชื่อมากในเรื่องของความรู้ มีครูดีมีความรู้มีความเอาใจใส่เด็กดีแต่โรงเรียนหลังนี้เนี่ยปฏิเสธที่จะเอาอิสลามเข้ามา เราส่งลูกของเราเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ลูกของเราคุมหัวมาตลอดเลย พอไปเข้ามัธยมม หนึ่ง ถึงม หก เนี่ย ไปอยู่โรงเรียนที่ดีมากในสังคม เป็นที่ขึ้นชื่อลือชามีชื่อเสียง นะครับ แต่ปฏิเสธอิสลามไม่ยอมให้มุสลิมะไม่ยอมให้เยาวชนมุสลิมะของเราคุมหัวลูกของเราคุมหัวไปโรงเรียนแล้วดึงออกต่อหน้าแถวทำโทษมั่งในห้องดึงออกมั่ง โรงเรียนให้มันดียังไงถ้าปฏิเสธอิสลามเราอย่าส่งลูกของเราไปเรียนโรงเรียนหลังนั้น เพราะวันหนึ่งลูกของเราแหละจะกลืนไอ้สิ่งที่เขาปฏิเสธอิสลามเข้าไปในหัวใจของลูกเรา นะครับเราเอาลูกของเราออกมาแล้วก็ไปส่งที่อื่นไปส่งโรงเรียนที่เขาเอาอิสลามนะครับ ลูกของเราจะได้ประสบผลสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์มันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าลูกของเราคุมหัวตั้งแต่อยู่ป หนึ่ง จนถึงป หก วันดีคืนดีไม่รู้อะไรเปลี่ยนใจเรา จะไปเข้าม หนึ่ง เราเป็นพ่อแม่ใช้ให้ลูกของเรา ถอดฮิญาบบอกว่าโรงเรียนหลังนี้เขาไม่ให้คุมฮิญาบมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ปกครองจะทำอย่างนั้นกับลูก นะครับ แต่ตรงกันข้ามเราพยายามเน้นหนักให้ลูกของเราให้แต่งตัวในที่อิสลามต้องการมากยิ่งขึ้นแต่สถาบันแห่งนี้ปฏิเสธ นะครับสรุปได้สี่ประการด้วยกันที่จะทำให้ลูกของเราดีก็ได้เสียก็ได้อันที่หนึ่งสถาบันครอบครัวอันที่สองเพื่อนฝูงอันที่สามสังคมที่เราอยู่อันสุดท้ายคืออันที่สี่ในเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับสำหรับวันนี้ผมเองจะต้อง คงต้องจากลากับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์